ຕົ້ມရ ᱮ ແດ່ນອະລົງຕຽຍລົງວ່າຫນຶ່ງສິບຕອນກະປ ્યો ມາສາມາລໍຕິນນານຫນޭເທມອະຕົ້ມປ ્યો ຍາແດ່ນສະກະລົງກໍເບແທ່ປິວ່າຕິນຄາໄປດາບໍນໍສາມາລໍຫນຶ່ງຕາຍປ ્યો ແດ່ຫາດີຕິນນານເທມມາຈ້ອງຕາດີອະມຍາຊົງເມແດ່ນເມພຸນຕີກໍເບແປນປິດໍມາກໍລາຕິນຈາໄປດາຄືແດ່ດາຈໍບໍ່ຄິຍໍມາຕີຊາແດ່ຄ້າຍສະກາປ ્યો ຕັດຊິນແດ່ນຕໍຊິນແດ່ນສໍລູຊິຫນັ້ນສະກະລົງຫນິກ້ອງ โทรศัพท์การถ <ลด S 1> ไปแสงเงินโตมโฮตังอเชเวลาเยน้ำอาซาอาซาอาหารอินจีเสื้อพัผนน้ารองเท้าซาโอสมุดแยะหนังสือเยบนิวชีเบลาษาโอโกสมุดรูปเยอะเลยภาษาโอโกข่าจ้าร้อนหนังสือราาอูปเยะอยะเลย บอเป็นปักกาเคเดินสอสบู่โตถทงโคงเก้าอี้แตงเเอชเพื่อนมิตาสุครอบครัวและถนนเสตลาดอัลงานเซยงโรงพยาบาลเซยาเซีซ ร้านขายยาสยาวงหมอตุนาบิวพยาบาลลาซาเงินเดือนเราอาค่ะค่าแรงแบนธนาาาเจีชูแกะห้องน้ำมีโบแกะห้องครัวกระเด็งเตียงจีวีทีวีคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตจังตานักเรียนสยาครูติงแกนซาบทเรียนเจ<ช>ตำรวจเตยเครื่องบินตางภูเขาเตินเลทะเลประการจานคือประก,ระระกรารมันมีมีวชี้เนี่ยประการเบียร์ถ้าไ่เทศประการเยากูจานนูขออกไหม โอปะกังลงมันกุ๊ดเตียวเนี่ยเท่ได้ปะกังลงเนเนจีตาโกชามรู้ขอเลยพี่รอโหฮีอีเท่ได้พัดเต๊เล่โกขาจารอโกวายิหลุเปียเลยเนาะสมารุเมียมาตะกะรอปะกังเลยเปียวเปียวเลยปอเนาะดาใบแม้ตูโลกกาโตมิวคว๊ายเต๋อตานชามถ้วยซงช้อนอีแคว่แก้วน้ำโอหม้อแถงแคว่แก้วแหมเม้ข้าว ငပိရေနမ်ပိငပိရေကတော့အမျိုးမျိုးရှိတယ်ပေါ့เนาะစမတို့မြန်မာဟိုငပိရေဆိုရင်ထိုင်းတွေကတော့သူတို့ကငပိဆိုရင်တပိရှိတယ်เนาะအာပြီးတော့ငပိအေးဖြောဓာတ်တဲ့မှာသွမ်တမ်လို့ပါတို့ထဲတဲ့ဟာကိုပါလာလို့ခေါ်တယ်အေးဖြောဖြောလေးဖြစ်တဲ့ဟာပေါ့เนาะအဲ့ဒါကိုအာပါလာလို့ခေါ်တယ်အဲ့ဒါကြောင့်ငပိဆိုရင်တော့နှမျိုးရှိတယ်နမ်ပိဆိုလို့ချင်ထောင်းထားပြီးသားဟာတွေကိုနမ်ပိလို့ခေါ်တာပေါ့เนาะတကြံน้ําตาลအတိအနားပလမိုင်း อเลงานโกมันี <Go money. S 1> บริษัทอาจูเอนี่การแสดงมาลูกค้าสีเตย้อนถึงเซเตกันเมนคือสวยเนี่ยแม่ค้าเจ้จารีสโซรู้ช่ไพ่อค้าหลุดตรงไหนเนาะแมนจเจอร์ <age> ผู้จัดการและเท่าแมนจเจอร์ผู้ช่วยผู้จัดการเดมิ <Amen. S 1> ดวงอาทิตย์ตูก้าวันอาทิตย์ในตัวเดียวนเนาะ ลาเมดวงจันทร์ตัวมพระจรรย์เจดาวกลางเกินฟ้าโมฝนเล่เน่แม่น้ำชาวคลองแก่สะอุปมาสระน้ำเย่เย่กู้ก่งสวยสาวว่ายน้ำแต่ดอกไม้เห็นดีเห็นเยอ่กอุ้งหัวานตัวมหัศจรรย์ หน้าหน้าสเปนผมหน้าหู่ยลโลตานักขาวจมูกปากแย่ปากตัวฟันชาลิ้นเล็บคอกะโคงไหล่และม้าแขนและมือและมะนิ้วโป้งและนิ้ว นิ้วชี้และขเตเองนิ้วกลางและแต่เจนนิ้วนางและแต่นิ้วก้อยชียมแบะหน้าอกตมหอกหน้าจอหลังแัวบายท้องชีด้าขาชีเท้าตอมอย่างไรเลยเบื่อต่เฉยนนาะตปีนเนาะนั่นโลหัวใจอาาเอ กระเพาะอาหารการถ <ลด S 2> เบสการถเมนีเย่ารถไฟเลเยงเครื่องบินแซเบงจจัก,กรยานแร้งถนนเอดาสะพานซ<ส>ีน้ำมนันเจมมาดูคนขับรถ တားလေးတွေကနေ့စဉ်သုံးစကပြောတယ်။နံအလုံးတရာဖြစ်တယ်။သိချင်တဲ့နံတွေရှိရင် comment မှာမှတ်မိလေးလာပေးပါနော်။ဗီဒီယိုနဲ့လုပ်ပေးပြန်ပြပေးပါမယ်။